นี่จ้า จ้า มันกับของสาวเอียดิด มันกับแม่กิน กินของหวานก่อน ค่อยกินข้าว <laughs> ลูกๆว่าอยาก กินของหวานก่อน ค่อยกินข้าว ช้อนใหญ่วะจ้ะ <coughs> สาวเอียดิด
Vänta, jag skickar en friend invite till Linus här. Ja, jag skickar till Linus. Säger till honom att jag skickar.
กินของหวานก่อนค่อยกินข้าวฮะ
Ja.
ร่วงเลย เงี้ยจากปาก
Vänta.
อร่อย
Var det någon så nära på att snipa mig kanske?
อร่อยค่ะ
Ja.
ใส่มือเลยแหละ
Nice.
ยูกุบะลูกใหญ่ของเพิ่น
Ja, det kan jag ta. Och Linus. Jag skickar en
สตรอเบอรี่ ยูกุบะ
vänfrågan till Linus om.
ของแม่หมดแล้ว สลุด
Vart är han?
สาวเอียดิดกิน
Ja, där framför oss.
เอียดิด เอียดิด
Nej!
สวัสดีจ้าแล้วนะก็สกลจ้า ลูกสาวคนไหวเร็ว <laughs> มันอยากหิวจ้ะ ก็สิกินตำบักแตง พริกหวาน ผักชีลาว ผักชีลาว มาจ้า มาจ้า มีไก่อบจ้า แล้วก็ข้าวโพด มาจ้า มาจ้า มีสลัดด้วยนะคะ คุณลูก สลัดก็มีนะคุณลูก สลัดมันโดนน้ำพริก
Jag har 7 kills. Det är nice.
เผ็ดไหมลูก
Jag tar mer.
กินของหวานก่อนกินข้าวพี่น้อง <laughs> ล้างปากก่อนกินข้าวจ้ะกินของหวานก่อนกินข้าวมันแมนอยู่ติจ้ะ ลูกพาแม่กิน ลูกสาว เพิ่นอยาก
Ja, jag hör dem. Jag tror de är bakom mig. Ja, där uppe. Ja, där borta. Där. Där borta. Hos Linus och Linus. Jag går till Linus.
สลัดนะลูกห่อ
Åh nej, Linus står still. Jag har granater.
มาจ้ะมาจ้ะ พริกหวาน
Vart är de? Är de i buskarna? De kan vara var som helst. Ja, jag hör dem. Vänta. Jag måste kasta den där.
ก็ไม่ผักเอาเลย เอาไหนก็เอา
Nej, det var ingen där. Åh, där i busken, busken!
ไก่ก็มี
Fast det är bara en, han hade teammates. Jag tror de sprang hitåt. Jag hör någon, jag hör någon där.
ลูกสาวเพิ่นเล่นอันลูกชายเลยจ้ะ
Ja.
อาจจะเสียงดังเพราะว่าเพิ่น เล่นเกมกับเพื่อนจ้ะ
Crack död.
เล่นเกม
Det var inga mandarin.
Dödade de? Vart var det ifrån då? Ja, där.
กับอ้าย
Nej, det var det.
กับเพื่อนกับอ้าย ผักอย่างเดียวบ่มีขนมจีน
Han har 10 HP!
เสียงลูกชาย เสียงลูกชายนะตา
Ja, det var det.
เสียงลูกชายเอาสักกัน บอกกับอ้ายเพิ่น
Nej. Kompis.
พูดกับความบิ๊บ
Jag ska faktiskt döda honom. Nej, han ska inte få döda mina kompisar. Ja, jag.
กินก่อนลูก
Linus, jag kommer. Stå still bara.
Jag tar en liten.
นี่แบบนี้เหรอ
Tack mamma.
Här är bra grejer.
อันนี้มันเล็ก มันไง
Det är lugnt, vi hade det från början ändå. Jag hör någon. Ja, vänta. Jag tar hand om honom. Vart han nu är. Han är precis bredvid oss. Där.
ชื่อแล้ว
What? Hade jag så låg hjärta? Glömde jag ladda också.
ขายขนมจีนจ้ะขนมจีน
Ändå, en död, ändå, en död. Oj, jag kan inte prata.
โทรไปว่าสิโทรบอกสามีซื้อขนมจีนให้
Jag ser han. Hos mig, hos mig. Jag är jättelåg!
มื้ออื่นก็สิให้ผัว
Jag måste gå.
ซื้อให้
Nej, croucha.
แซ่บๆจ้ะ
Jag är stilla.
แซ่บๆอร่อยบ่เผ็ดมาก ใส่พริกหน่วยเดียว กินกับลูกสาว
Han låg, han är cracked, han är cracked. Han är också cracked. Jag måste verkligen ha HP.
ไปนะลูก ไปบ่เผ็ดนะ ฮ้อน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 
What? Hur kommer han?
เมาน้ำลูกมันสิลวกปากไก่จิ้มกับน้ำปลาแดกดูล่ะน้ำปลาแดก
Vart är alla?
เอาติดมือกันไปล้างมือนะ
Ja.
ไปเดินไปเลยลูกไป
Alltså alla gillar att bygga högt upp alltså.
ลูกสาวไปล้างมือก่อนจ้ะ
Sådär.
Jättelåg, jättelåg.
มาจ้ะมาจ้ะมา
Nej!
Mamma.
ลูกชายเพิ่นอาจจะ
Det kunde jag inte träffa.
ลูกชายเพิ่นเสียงดังจ้ะเพิ่นเล่นกับเพื่อนพร้อมปิสเล่นเกมกับพร้อมปิส
Förlåt, förlåt.
ลูกสาวมาแล้วจ้า มาคือจังจรวดพอปลาดึงเลย กิน
Nej. Ah.
อ๋อ น้ำเซ็ตออก อ่ะนั่งเลยไหมนั่งเลย กิน ไม่เป็นไร เห็นหั่นเดิน ลูกซ้ายจ้ะเพิ่นอาจสิอยากอาย กินไก่ก็ต่อจ้ะ เหลือโรงเรียนมากอ่ะ
Hej.
ไปร้านค้า
Hej, hej, hej.
เฝ้าอันไปซื้อแล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวแล้วก็สิให้ลูกกิน
Ja.
มาจ้ะมาจ้ะ เรียกน้าพัด เรียกตาเรียกยายกินข้าวด้วยนะลูก น้องพัดตายาย
Som ni ser har jag inte mycket.
มากินไก่อบ ข้าวโพด โอะต้ม
Det där
Kukaba.
ตำบักแตงมาเด้อ ตายายหน้าพัด FC ทุกคนจ้า อ่ะจำ จำไหม
Den har läggs ner.
มันโดนน้ำอันนี้ แม่หาข้าวก่อน มันโดนน้ำ ปลาแดก กินเลยลูกกินเลย
Det laddar så.
มือหน่อยๆคือมือลูกชาย
Jag tror jag ska lyfta något när jag kan till
เอาสวนไหม อ่ะเวียดอะ มือหน่อยๆกับมือผู้ใดน้อ มือลูกชาย Rattana นี่ละจ้า
Alltså
<laughs> เพิ่นอยากอายนิดหน่อยจ้ะ
det är bara
พริกหวาน
Ska vi vinna det här då?
โอ้ย
Det är på bra.
พริกหวานกลับมา
Nu är vi trios på igen.
เผ็ดเผ็ด
Elsa var kvar.
Okej.
เมื่อเดียวกับเผ็ดย้อนอยู่เด้อ
Det var jag.
Jag tycker inte det är starkt.
พริกสวนบ้านเฮาอ่ะพริกสวน
Varför har du också cykel?
โอ้ย
Ja. Men jag har inga vapen.
ข้าวโพดใหญ่ๆเลย
Jag har ett vapen. Ja, jag ser en där borta. Jag har ingen AR. Jag går till det huset där. Snyggt. Åh, hos mig, hos mig.
ข้าวโพดต้ม
Hur one-shotade han mig?
หวาน หวาน หวานหวานออกรสหวานอร่อย
Åh, nej, jag träffade inte han något. Han one mig sen.
ไอ้หลานมากินไก่ดิลูกถามลูกสาวว่าไปร้านค้าไอ้หลานกินหยังหยิบสี่จ้ะบ่กินเพิ่นหิวเพิ่นก็กินเอง
Ja. Ja, just nu ja. Jag ska kolla på dig nu.
Mm. Jag har kyckling med.
แม่ตักมาให้หนูไงแยกข้าวไง
Jag tar den här bilden.
มาเห็นไก่ว่าซั่นเพิ่นนึกว่าของแม่นะแม่ตักมาให้เพิ่นน่ะจ้ะ Rattana ตักมาให้ลูกสาวหมดหมดค่ะหมดมือ เชิญแต่ว่ามีขนมจีน
Det är jag.
รอที่ช่วยแม่นะลูก
Vad ska vi köra?
กัดแบบพริกเลยสิหลุดจากปาก
Jag hör inte också.
Pinnar. Ja, den växer.
ส่วนน้ำปลาแดก
Du behöver inte lämna.
อืม
Du behöver inte lämna. Om du är en match. Ja, jag tror inte jag har det skenet.
Oh nine shark boy.
อืม
Nine shark boy. Oh nine shark boy.
อืม
Jag är inte färdig.
กินก่อนกินก่อน
Vänta, vänta. Ska vi köra Team Rumble? Eller vad?
ยำถึงนัวแบบพริก
Jag.
เผ็ด
Jag vet inte vad vill ni köra, kreativ eller Team Rumble eller?
ส่วนน้ำปลาแดก
Ja. Okej. Jag ska se om jag har.
ขาดปลาแดกบ่ได้ในบ้านหลังเนี่ย
Okej, någon annan får vara party leader för jag har inte Rumble.
แซ่บแซ่บ
Vänta.
Ja. Ja, nu är jag Vincent i party leader.
ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดติดตาม Rattana กับสาวเย็นดีด้วยจ้าขอบคุณมากค่ะกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ